สัญลักษณ์แห่งอรุณรุ่งของเช้าวันใหม่เปล่งประกายสีทองเหนือลำน้ำน่าน ณ วัดท่าหลวงเมืองโอคะบุรี เมืองแห่งห้วงน้ำนามพิจิตร มีความหมายว่างาม ดินแดนแห่งความสงบร่มเย็นด้วยกลิ่นอายของธรรมะ เมืองอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของประเทศ กับตำนานเรื่องเล่าขานเก่าแก่มานานนับพันปี พิจิตร ดินแดนแห่งถิ่นประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าข่อย ข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่อง ตำนานเมืองชาละวัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองพิจิตร เนื่องในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี และการจัดเวทีวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของคณะผู้พิพากษาสมทบ ศาลเยาวชนและครอบครัวภาค หก ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เงินนิรันดร์กาลครับ ในปีนี้ถือเป็นปีมหามงคล ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตร ถือว่าได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน การประชุม การประชุมของเราได้ประชุมกันมาแล้ว สาม ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ ท่านครับ สามครั้งที่ผ่านมาท่านได้มาเมืองพิจิตรของเรา เราก็อยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักของดีเมืองพิจิตรของเรา ต้นทุนทางทรัพยากรธรรมชาติ ต้นทุนทางโบราณสถานของพิจิตรเรามีน้อยมาก แต่ต้นทุนที่ของเรามีแล้วเป็นที่ยอมรับกันนั่นก็คือต้นทุนทางภูมิปัญญา ต้นทุนทางความเชื่อความศรัทธาที่พิจิตรเรามี ที่พิจิตรเรามีและถือเป็นถือเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางของคนทั่วไป นั่นก็คือเรื่องพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของจังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นต้นทุนคือความเชื่อความศรัทธาในเครื่องรางของขลังของเมืองพิจิตร ถือเป็นจุดแข็งของจังหวัดพิจิตรเรา ในการประชุมทั้งสามครั้งที่ผ่านมานั้น ท่านมาเยือนเมืองพิจิตรเรา เราก็อยากจะให้ท่านได้รู้จักของดีของเราของเมืองพิจิตร จึงกำหนดเป็นชื่อของการประชุมทั้งสี่ครั้ง เป็นชื่อพระเครื่องและเครื่องรางของขลังในการประชุมทั้งสี่ครั้งครับ การประชุมครั้งที่หนึ่งถิ่นเข้างาม พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเป็นพระกุที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้านคงกระพันมาตั้งแต่อดีตกาลแม้แต่พระมหากษัตริย์นักรบกู้ชาติอย่างพระนเรศวรมหาราชและพระเจ้าตากสินก็ได้อัญเชิญติดพระมาลาออกศึกจนได้รับสมญานามว่าพระกุองค์เล็กเกศคดกษัตริย์นักรบอัญเชิญออกศึก แนะนำของดีให้รู้จักกันในการประชุมครั้งนั้น แนะนำของดี เมืองพิจิตรให้ท่านได้รับทราบกันแล้วก็ต้องมีของดีมอบให้ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่ารุ่นย้อนยุครุ่นแรกจัดสร้างโดยทางจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วาระที่พิจิตรตั้งเมืองได้ เก้าร้อยสามสิบเก้า ปีเป็นของดีพิธียิ่ง ในการประชุมครั้งที่สองชื่อเพชรรวมใจ ก็จะแนะนำให้ท่านรู้จักกับพระคู่บ้านคู่เมืองของเรา เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพิจิตรเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มา การได้มาก็คือรางวัลแห่งชัยชนะเมื่อครั้งไปปราบกบฏที่จอมทอง เป็นพระคู่เมืองสินเชียงแสนนามอัญมณีแก่งหลวงพ่อเพชร วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพชรที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั้นก็คือหลวงพ่อเพชรลอยองค์ใต้ฐานชุกชี ท่านครับแนะนำของดีก็ต้องมีของให้เช่นกัน พระเครื่องหลวงพ่อเพชรพิมพ์ลอยองค์ใต้ฐาน เนื้อผงผสมแร่เขาพนมพาจัดสร้างโดยหอการค้าจังหวัดพิจิตร มวลสารดีพิธียิ่งใหญ่ ในการประชุมครั้งที่สามมงคลคู่ชีวิตก็คือจะแนะนำให้ท่านรู้จักกับตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมัง เครื่องรางของขลังถือว่าสุดยอดเครื่องรางมาตั้งแต่สมัยอยุธยานั่นก็คือตะกรุดคู่ชีวิตตำราพิชัยสงครามตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมังเป็นตะกรุดที่มีประสบการณ์ด้านคงกระพันเป็นที่ยอมรับของนักนิยมเครื่องรางทั่วประเทศเป็นตะกรุดที่มีเอกลักษณ์ทางภูมิปัญญาของชาวพิจิตร สมญานามตะกรุดคู่ชีวิตมีเอกลักษณ์ตำราพิชัยสงครามอยุธยา แนะนำของดีก็ต้องมีของที่ระลึกมอบให้เช่นกันตะกรุดคู่ชีวิตวัดขมัง ที่มอบให้ท่านในการประชุมครั้งนั้น ท่านเจ้าอาวาสวัดขมังท่านได้เมตตาจัดสร้างขึ้นให้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะงานนี้โดยถอดรูปแบบจากตะกรุดสามกษัตริย์ของหลวงพ่อพิษที่สร้างเป็นพิเศษให้กับคหบดีในสมัยนั้น ซึ่งทำด้วยทองนาคเงิน เอามาเป็นต้นแบบในการสร้างตะกรุดที่จะมอบให้กับท่านเป็นกรณีพิเศษท่านครับของดีชิ้นนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับทำมาเพื่อกรณีพิเศษเท่านั้น สำหรับการประชุมใหญ่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายชื่อเงินนิรันดร์กาลเป็นการประชุมครั้งที่สี่ ท่านครับเราก็อยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักกับพระเถระที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยเรานั่นคือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวพุทธให้ความเคารพและศรัทธามาตั้งแต่โบราณกาลรวมทั้งเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ บิดาแห่งกองทัพเรือไทยท่านก็ได้มาสมัครเป็นศิษย์เพื่อร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมจากท่านหลวงพ่อเงินวัดบางคลานถือเป็นหนึ่งในสามบูรพาจารย์ของประเทศไทยหลวงพ่อเงินท่านได้ละสังขารไปเมื่อเกือบร้อยปีที่แล้ว แต่กิตติศัพท์ ชื่อเสียงของท่านวันนี้ ยังไม่เสื่อมคลาย วัตถุมงคลของของท่านที่ได้สร้างไว้มีมากมายหลายรุ่น จะแนะนำให้ท่านได้ได้รู้จัก ในโอกาสต่อไปครับ ในการประชุมใหญ่ครั้งนี้แนะนำของดีก็ต้องมีของมอบให้ ในเมื่อเป็นการประชุมครั้งใหญ่ของที่จะมอบให้ก็ต้องยิ่งใหญ่เช่นกัน ท่านประธาน คณะผู้พิพากษาสมทบภาคหก ท่านวัลลภเหล่าดำรงกุล โดยมีคณะที่ปรึกษาที่เป็นท่านหัวหน้าศาล เยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตรท่านอรรถวัฒน์หวังดำรงวงศ์ และท่านประธานที่ปรึกษาคณะผู้พิพากษาสมทบ ท่านวิสิทธิ์โลดพจนารัตน์และท่านชัชนัทนาคไพจิตร ได้ร่วมกันจัดสร้างหลวงพ่อเงินลูกอาม โดยด้านบนของเหรียญนั้น มียันคู่องค์ของหลวงพ่อเงินคือมาอาโอ ส่วนด้านหลังนั้นเป็นตาสัญลักษณ์ของศาลยุติธรรม ทุกองค์นั้นมี number code ทุกองค์สร้างจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ท่านครับ ด้วยความภาคภูมิใจของพวกเราชาวคณะผู้พิพากษาสมทบภาคหก องค์ number หนึ่ง ท่านประธานผู้พิพากษาสมทบภาคหกท่านได้ทูลเกล้าถวายท่านพระองค์ภา หลังจากนั้นแล้ว number ต่อๆมา ได้มอบให้เป็นที่ระลึกในการประชุมใหญ่ในครั้งนี้กับผู้พิพากษาสมทบ ภาคหกทุกท่านครับ ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับท่านมาเยือนเมืองพิจิตรเราสี่ครั้ง เราได้แนะนำของดีของเมืองพิจิตรเราสี่อย่างให้ท่านไปแล้ว ของดีทั้งสี่อย่างนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวพิจิตรเราเป็นอย่างมาก ท่านครับ เรามีของดี ท่านเป็นคนดีท่านท่านเป็นความหวังของเยาวชน ที่จะสร้างสรรค์เยาวชน ให้เขาเป็นคนดีและเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติของเราเราก็อยากจะมอบของดีที่เรามีอยู่นี้ให้กับท่านเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเพื่อให้ท่านได้ทำงานได้ลุล่วงตาม ประสงค์และปรารถนาของท่านทุกๆท่านท่านครับ ของทั้งสี่สิ่ง ที่เราได้มอบให้กับท่านเป็นที่ระลึกในการประชุมนั้น เราได้เราได้เฟ้นหาจริงๆแล้วครับว่าดีที่สุดแล้วบางอย่างท่านจะไปหาได้ในที่อื่นไม่มีอีกแล้ว เราภูมิใจให้ท่านครับและขอเป็นขวัญกำลังใจให้กับท่านเป็นกำลังใจให้กับท่านที่สร้างสรรค์เยาวชนของเราต่อไปครับท่านครับ สวัสดีครับ
แผ่นดินไทยไม่เคยไร้พระเจ้าแผ่นดิน เป็นน้ำที่ปรินเย็นกล้าว เกษา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา เรื่อยลงมาถึงกรุงเทพเมืองฟ้า อมรประวัติศาสตร์ไทยบอกเล่าไว้ให้โลกเลื่องลือ แผ่นดินนี้คือถิ่นที่คลายร้อน เพื่อนบ้านโหยหิวซัดเซพเนจร มีที่หลับนอนข้าวน้ำกินฟรี เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทั้งอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระภูมินทร์โลกนี้มีเพียงองค์ เดียว